สวัสดีครับทนายเจนะครับวันนี้ผมก็อยู่ที่ศาลแขวงพระนครใต้นะครับมายื่นแก้อุทธรณ์ในคดีหมิ่นประมาทนะครับเนื่องจากทางลูกความของทางทนายเจเนี่ยนะครับไปพิมพ์ข้อความลงในไลน์กลุ่มนะเป็นกลุ่มไลน์นะครับของทาง นิติบุคคลคอนโดแห่งหนึ่งนะครับแล้วก็ มีการฟ้องร้องกันนะครับปรากฏว่าทาง นิติบุคคลเนี่ยแพ้คดีไปนะครับในศาลชั้นต้นนะครับในชั้นไต่สวนมูลฟ้องนะครับ เนื่องจากทาง ทนายเจเนี่ยนะครับที่รับเป็นทนายของทางจำเลยเนี่ยก็สู้ในประเด็นว่าข้อความเนี่ยนะครับไม่ได้เป็นการหมิ่นประมาทแล้วก็เป็นการป้องกันส่วนได้ส่วนเสียรวมถึงเป็นการแสดงความคิดเห็นโดยสุจริตนะครับอันนี้ฟังเอาไว้ให้ดีนะครับในประเด็นข้อต่อสู้นะครับ ในคดีหมิ่นประมาทหรือหมิ่นประมาทโดยการโฆษณาหรือดูหมิ่นซึ่งหน้าดูหมิ่นโดยการโฆษณาเนี่ยนะครับ มันก็จะมีข้อต่อสู้ในลักษณะอย่างนี้นะครับซึ่งเรื่องหมิ่นประมาทเนี่ยนะครับหลายๆคนเนี่ยก็อาจจะไม่เข้าใจนะครับว่านะฮะบางทีการด่าคนอื่นนะครับมันก็โอเคแหละบางทีในกรณีที่เป็นการที่พูดพาดพิงเนี่ย มันไม่เป็นความผิดก็จริงนะครับแต่ว่ามันไม่ได้หมายความว่าจะไม่ถูกฟ้องคดีนะครับ เมื่อถูกฟ้องแล้วสิทธิ์ในทางกฎหมายอาญาเนี่ยนะครับก็ทำได้นะครับหนึ่งก็คือ รับสารภาพนะครับสองคือสู้คดีสามเจรจาไกล่เกลี่ยนะครับ จ่ายค่าเสียหายเพื่อให้อีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยถอนฟ้องนะครับ ในคดีในศาลชั้นต้นเนี่ยนะครับก็คือทนายเจชนะคดีไปแล้วแต่ปรากฏว่าทางฝ่ายโจทก์เนี่ยนะครับไม่พอใจ ไม่เห็นด้วยในคำพิพากษาของศาลชั้นต้นนะครับก็ยื่นอุทธรณ์กันมา ใช้ระยะเวลาในการร่างแก้อุทธรณ์เนี่ยนะครับจริงๆก็ประมาณ 4-5 วันก็เสร็จแล้วแหละแต่ว่าติดในส่วนของงานอื่นอยู่นะครับทำให้จัดเรียงจัดแก้อุทธรณ์ไม่ทันนะฮะก็เลยขออนุญาตขยายไป2ครั้งนะครับวันนี้ก็มายื่น ต่อศาลนะครับสอบถามเจ้าหน้าที่นะครับหลังจากที่ยื่นแก้อุทธรณ์ไปแล้วนะครับก็ใช้ระยะเวลาประมาณ6 เดือนถึง2 ปีนะครับ นะครับในศาลชั้นต้นก็ เล่นกันก็เกือบปีนะฮะมีครึ่งปีเป็นอย่างน้อยนะถึง1ปีอุทธรณ์อีกครึ่งปีถึง2ปีนะครับเพราะว่าคดีของศาลอุทธรณ์เนี่ยเยอะนะฮะ นะก็ต้องทำใจครับนะขึ้นสู่กระบวนการของศาลแล้วมันใช้เวลานะครับปีถึง2ปีเป็นอย่างน้อยนะครับ ต่อสู้กันเป็นเกมระยะยาวนะครับ เหนื่อยกายเหนื่อยใจกันทั้งโจทก์ทั้งจำเลยนะครับในประเด็นที่ทนายเจยื่นแก้อุทธรณ์ไปนะครับก็มีทั้งประเด็นข้อเท็จจริงและก็ประเด็นข้อกฎหมายนะครับประเด็นข้อเท็จจริงแล้วก็ยืนยันว่าในส่วนของประเด็นที่เราโพสต์ไปเนี่ยนะครับ ในบริบทนั้นเนี่ยนะฮะ เป็นใครเนี่ยนะครับที่ได้รับความเดือดเนื้อร้อนใจเนี่ยมันก็ต้องพิมพ์ไปแล้วก็การโต้เถียงโต้ตอบกันในไลน์กลุ่มเนี่ยมันเป็นเรื่องปกติที่จะสามารถเกิดขึ้นกันได้นะครับส่วนประเด็นข้อกฎหมายเนี่ยก็หยิบยกคำพิพากษาของศาลฎีกานะว่าทำไมศาลถึงควรที่จะ ยกฟ้องคดีนี้หรือยืนตามคำพิพากษาของศาลชั้นต้นนั่นเองนะครับ ถ้าใครที่มีปัญหาในลักษณะอย่างนี้ต้องการติดต่อสอบถามหรือ ให้ทางทนายไปดำเนินการทางคดีนะครับก็ส่งข้อความหรือโทรเข้ามาได้นะครับถ้าเห็นว่าคลิปของทางทนายเจมีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจและไม่พลาดทุกสาระดีๆครับสวัสดีครับ